สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมณีรัตน์พดุงศิลป์ ในนามของคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา และขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของประเทศค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา ศูนย์บ่มเพาะของเราได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและมีความก้าวหน้า ทั้งในด้านการฝึกทักษะทางธุรกิจ การสร้างแผนธุรกิจ การผลิตสินค้าต้นแบบ และการทดลองจำหน่ายจริง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มพูนทักษะทางวิชาชีพเท่านั้น แต่ยังหล่อหลอมให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกในโลกของธุรกิจจริง ในมุมมองของคณะกรรมการ เรามองว่าศูนย์บ่มเพาะไม่ใช่แค่สถานที่หรือโครงการชั่วคราว แต่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้และเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งควรถูกพัฒนาให้เป็นระบบและต่อเนื่องค่ะ เราเชื่อว่าในอนาคต ศูนย์บ่มเพาะควรมีแนวทางการพัฒนาใน สาม ด้านสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง การยกระดับกระบวนการบ่มเพาะให้มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เช่น มีการอบรมผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างเป็นระบบ สอง การสร้างเครือข่ายกับภาคเอกชน ชุมชน และสถานประกอบการในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์จริง และ สาม การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาหนุนเสริม เช่น การตลาดออนไลน์ การสร้างแบรนด์ และการขายผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีความคาดหวังว่า นักเรียนของเราจะไม่เพียงจบการศึกษา แต่ว่าจะจบไปเป็นผู้ประกอบการ หรือมีทักษะที่เพียงพอในการเริ่มต้นธุรกิจของตนเองได้ในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็ก หรือเป็นส่วนหนึ่งของสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ก็ตามค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ คณะกรรมการศูนย์บ่มเพาะ ขอยืนยันว่าเราจะเดินหน้าอย่างมุ่งมั่น พัฒนาศูนย์แห่งนี้ให้เป็นต้นแบบของการเรียนรู้เพื่อการประกอบอาชีพ และเป็นพื้นที่ที่สร้างความหวังให้แก่ผู้เรียนในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ